อิงออนด้วยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการเนี่ยเพิ่นไม่แจกโดยเฉพาะเลยมาตั้งต่อไป
มือนี่
เอากลับเมื่อบ้านไปต้มใส่กับแป้งแซ่
โอ้ยไอ้พาผู้มาเดี๋ยวนี้
แซ่ สบู่เนาะ
สบู่เพิ่นเอาไว้ถูกาย
โอเค เอาเด็กเขาท่าแล้ว
เช็คสามสี่
โปรไหม โปรใหม่มีอะไร ตอนนี้สามก้อนหนึ่งร้อยห้าบาทเรามีจำหน่ายที่หน้างานไหม อ่าตอนนี้มีมีจำหน่ายที่หน้างานนะครับสามก้อนร้อยห้าบาทสบู่อิงออนสบู่ มีของแถมสมนาคุณมากมาย
พี่น้องที่อยู่ทางรอบนอกครับผมเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตร
จนเธอไม่กล้าพูดจาสาทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน ที่จอดมันคงจอดกลับลากมาหนักเบาขอเชิญองค์เยาว์คุ้มค่า อาณาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ผ่านไปเป็นการเซ็กซาว
พอหรอ พยุด
และรอบต่อไปไปห้าลูกสาวหลาห้อง
พอ
แจกสบู่สมุนไพรอิงออนคนละหนึ่งก้อนจะได้เพิ่มสุขคนหมดแล้วพี่น้อง
พวก ไฟว่ามันกับมันเกี่ยอีดาวันมันเป็น
ใส่
นี่
แปดขวดเออแปดก้อนกับว่านั่น
เออ
เอา
เออ
สำหรับท่านที่ไม่จุใจวันนี้นะคะ
รับของแจก เออ
เรามีโปรโมชั่นพิเศษของสบู่อิงออน
เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
เราไม่แจกแต่เราขายหนึ่งร้อยห้าบาทสามก้อน
ครับ
พี่น้องไปซื้อเลยตามห้างสรรพสินค้าเขาขายราคาเต็มแต่ว่ามื่อนี้บริษัทมาเอง
แมน
ขายสามก้อนร้อยห้าบาท
พี่พี่น้องมาเตเว่นกับสองร้อยบาท
สองร้อยบาทได้หกก้อน
ได้หกก้อนได้บัตรฟรีพร้อม
ได้เบิ้งหมอลำ ได้เบิ้งหมอลำพร้อม
แมนแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันที่เก้านะครับวันที่เก้า
ค่ะ ที่หลามาตั้งผีได้ลูก
เบิดแล้วพี่โม่ขึ้นหน่อยแท้พ่อครูกันพี่น้องพ่อครูกัน
เอาพี่น้องพี่น้องเข้ามาของตี้แม่นบ่
เอาก่อนสุดท้ายน้ำมุงยิงไปสิได้ไหม
เดี๋ยวไปจะของตี้ให้
ยังล่ะ
เอาอีนี่ไปเลี้ยงซอยข่อยได้นี่
บ่มีอ้อยให้กินดอก
อีรามันเป็นคนเลี้ยงง่ายได้บ่
จะไหนจะมาคน
เดี๋ยวเนี่ย
เห็นว่าผู้ใหญ่ที่กินข้าวมื้อละจาน
ยังไง โอ้
ปาดมันคือสิอ้วนไงแต่ว่าซัดไข่ถ้วยน้อยถ้วยใกล้ๆสิ
เอาจานดาวเทียม
โอ้ยเนาะ อันนี้เขาบอกไป
โอ้ยมาสั่งมีสูตรจังสี่ใส่น้ำมูลเหรอเหรอ
สวัสดีค่ะดาวันเพชรบ้านแพงค่ะ
ผู้ใดถาม
โอ้ยบอกว่าซื่อๆเนาะ
โอ้ยสูตรอันนี้เมียกูว่ามันอันนั้น
คุณถามแม่ก่อน
ชุ่ม มึงเขาออกสารคดีสัตว์โลกนารักชุ่มมานอนอยู่น้ำไส้ห่างน้ำขวดอยู่
จังใดจังใดจังมีขายสิเนี่ย
เออ
หมอ
ดาบานนี่ล่ะ
คิดจะไหนจะกล้าซื้อชุดนี้ใส่
หยัง
ลองเพลงอัลบั้มชุดมานี่ล่ะให้ฟังแน่
เลย
ชุดหยังเอา
เอาหีตูนมาดอกคูณบานเพลงผม
โอ้ย
โอ้ย
มันบ่มี
อาจารย์
เพลงอุ๋งอิงเนี่ย
โอ้ถ้าตายหลานน้อยลองได้ป่ะลองเลยลองเลย
ใจละหน่อย
เอา เอาลองเห็นไหม ลองไปฟังนะ เช็คเช็คเรื่อยๆลูกพูดเรื่อยๆเช็คเช็ค
เอามอนิเตอร์ขึ้นเอายกมอนิเตอร์ให้ลูกไปไหมดารัต
เดี๋ยว
เอาเสียงมอนิเตอร์ขึ้นค่ะ
เอาบทไปโน่แต่ก็ออกมาสำนีเขาได้เป็นพันแล้วดิ
พูด แต่กูพอตั้งในจังหวัดกูยังบอก
ของ ครูโจยมนินทร์ครับ ตอนนี้จักล้านวิวแล้วน้องอิงตอนนี้
บ่ฮู้จ้ะ
เขาไม่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะแต่ตอนนี้รู้แต่ว่า
ในมือหา
หอบฝันมาหลังห่างยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านวิวแล้ว เรียกทางศิลปินครับ
อีกทางศิลปินนั่นแหละ
ศิลปินตัวน้อยๆ
พูดจะมาหน่อยพอ เป็นอีก
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที ลางเทื่อก็ใจ วัน ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความท้อ โอ้โหเป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิงคนนี้มี พระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น จากปากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่กลางเว ที หาทางตะแคงเล็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี ผู้จะมาวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ที่เราพัดลมบอ เอาพัดลมบอลูก
แสง ปวดฉีด อยากจะเบิดปีปีไก่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับแฟนๆพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมการแสดง
เอาคือว่าทำเก่า
ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจ
องค์อิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนให้ผู้ให้มันให้แก่น จากปากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีไห้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง
แสง
แสง แสง ตะเวนจ้า
แต่พัดลมก่อน
โอเค
พี่น้องที่อยู่ไว้รอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วอย่างงอแงลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับ
ตามคำเรียกร้องอาจารย์จากใจรัตนาภรณ์ครับเพิ่งเปิดตัวหน้า
เพลงไหนอีก โอ้
บ่เคยมีผีอยู่บ้าน
มันตัน
ตันจังไหน
มันสอบไปเรื่อยๆมันตันตลกผู้นี้เขาว่าสอนรู้
เขาจะช่อเนี่ย
เขาเล่นมุกเดียวตึมหัวเลย
เอาทุกคนหัวจะมองฉัน
เอาพระมาถ่ายกล้องหลายแต่เป็นจะได้กินเอ็มร้อยน้ำจากกล้องมาเลย
โอ้
ตามคำเรียกร้องแฟนเพลงพี่น้องอยากฟังอีหลาหน่อย
คนผู้เดียวเนี่ย
จนหอดเพลงนั้นเด้บ่ได้ฟังโดน แต่พี่กายนี่ จากเด็กสาวตัวน้อยๆ ว่ามันน้ำหนักลอยก็โลเลย
สิบนิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคนจากใจหมอลำคนจร ถิ่นดนตรีชื่อรัตนาภ
ค่ะ
รณ์ กลับมารับใช้ กันใจอย่าได้ตัดรอนฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวหน้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บนเส้นทางไทยเสียงเลียงกาย ด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูลำนครินทร์ผู้เพียงก่อนให้จิตจำขึ้นใจยังไหว บูชา รัตนาภรณ์วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุดให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาที่ท่านอาสา ก้มใจ กอดคอ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาภรณ์คงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ ให้เป็น จริง
เอ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว
รัตนาภรณ์วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคู ด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยคำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตา ที่ท่านอาส ต้มใจบ่ท้อสิเป็นจังใดสิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังพอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอเพียงแรงใจ
รัตนาพร
ไม่ก่อนผู้ยอดด้วยค่ะอาจารย์
ค่อยก่อนผู้หยอดด้วย อันนั้นยังก่อน